ความฝัน จากวันนั้นจบจนวัน
ยาวยาว อยู่สองดาวขึ้นสู่ฟ้าศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวนาคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์การ จากนี้ไปนั้นแสนนาน ให้ฮักฉัน เด้อแฟนเอ่ย สวัสดีด้านหน้าเวทีสวัสดีทางไลฟ์สดด้วยนะคะ ยังคุ้นเคยกันอยู่บนหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีค่ำคืนนี้ทำหน้าที่ดาวบ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเฮาดำหน้าเกี่ยวเขาเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดงอยู่ได้ด้วยแรงแห่งรักคอยผลักให้สู้ จึงยังยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสงคงอยู่บ่ไหวหากวันใดใจรักหมดแรงอยากให้ดาวยังส่องแสงขอแรงรักเอ่ยอย่าลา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  อย่าลา พื้นเพชรฟ้าบันเทิงแสนกว้างใหญ่พื้นเพชรฟ้าบันเทิงแสนกว้างใหญ่เบิ่งทางใดก็เห็นดาวกันฟ้าส่องแสงจากแขนกัน ขอสวรรค์ปั้นเป็นดาวจรัสฟ้า เศษตารางวาบนแผ่นดินศรัทธาพ้องชน แบ่งให้ฉันมีที่อยู่ที่ยืนนานนนอุ้มชูสาวนาจนจนอยู่บนถนนเสียงลำนานานอย่าลืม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  ขอยืมอ้อมหักเหนียวแน่นขอยืมละอ้อมหักเหนียวแน่นอ้อมแขนหัวใจมันชนรู้ตอนสาวนาผู้นี้ให้มีที่แม่นส่องแสงก็ฮักแพงช่วยเติมแสงดาวจ้าก็ฮักแพงช่วยเติมแสงดาวจ้า จรัสฟ้า งามงามดนดนเด้อ
เสียงปรบมือต้อนรับน้องยูกิพี่น้องคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ขอเสียงอีกสักรอบหน่อยค่ะ ที่สุดอยู่แล้วแม่แม่บ้านเราเป๊ะมาก <laughs> ว้าย โอ้สวัสดีค่ะสวัสดี ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะสวัสดีทางไลฟ์สดทางบ้านด้วยนะคะป๊าดอบอุ่นอีกแล้วนะคะ ดีใจแล้วก็ตื้นตันใจทุกครั้งนะคะที่เราได้มีบรรยากาศแบบนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะนานๆทีเราจะมีกันเนาะแม่เนาะ เลิศมากเต็ม steam มากไหนใครพร้อมแล้วกดหัวใจมาได้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากมายนะสำหรับแม่ๆที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นบัตรฟรีด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับมาลัยหักมาลัยน้ำใจพร้อมนะคะขอบคุณที่ support หนูเสมอมาแล้วก็ขอบคุณบ้าน PU จริงๆคือเปิดมาลัย20,000เนาะแม่เปิดมาลัย2 วันได้100,000นี่คือ ประวัติศาสตร์มากเลยนะแม่มันเป็นครั้งแรกเลยที่หนูแบบเคยเห็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ บ่รู้ว่าสีกาวขอบคุณจังไหนกะสำหรับไลน์นี้หนูตั้งใจมากๆ ตั้งใจที่จะทำทุกๆอย่างนะคะแล้วก็ประสานกับพี่ๆวงของหนูเองแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านก็ให้ความร่วมมือแล้วก็พี่ๆศิลปินแขกรับเชิญวันนี้ทำให้ไลน์นี้สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะถือว่าเป็น stream ครั้งแรกแล้วกันที่เราทำกันจริงจังขนาดนี้เพราะปกติแล้วก็จะมีแบบว่าเป็น meeting เป็นเล่นเกมเนาะแม่เนาะส่วนไลน์นี้แล้วก็จะ มีความเป็นแบบว่ามีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไลน์นี้หนูเป็นคน เรียงสคริปต์เองแล้วก็เป็นคนจัดทุกอย่างเองเป็นคน แต่งลำเลืองเองแล้วก็ได้พี่เอ็มออนได้พี่แม็กได้พี่ตุ๊บตับแล้วก็ได้แม่ยิมนะคะพี่นุกเกอร์ มาเป็นส่วนหนึ่งให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะยังไงก็รอดูได้เลยวันนี้ดีใจมากๆนะคะแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะคะอ้าว รับบทนางฟ้าทั้งที่ก้าวมาจากสาวชาวดินเป็นศิลปินทำมาหากินในยามราตรีสลัดผ้าถุงมานุ่งผ้าบากลางไฟแสงสี อยู่บนเวทีเต้นตามดนตรีอันเราใจ ผิวอาจดูสวยยามแสงไปช่วยส่องพลางดูดีถ้าเต้นคืนนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส ตั้งใจร่ายรำให้คนติดตามมองแล้วสุขใจ ลืมความยากไร้เติมสุขสู่ใจของไทยบ้านเฮา ลืมความยากไร้เติมสุขสู่ใจ ของไทยบ้านเฮา แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปลาร้าแต่คันแท้นามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาวลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คืนภาพเก่าเป็นสาวบ้านเฮาติดดินทิ้นท้องนา รับบทดาราได้สมสภาราคาแพงแพ้แค่การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้ละนา คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า ดาราคืนเดียว เอ๊ะ แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปลาร้าแต่คันแท้นามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาวลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คืนภาพเก่าเป็นสาวบ้านเฮาติดดินทิ้นท้องนา รับบทดาราได้สมสภาราคาแพงแพ้แค่การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้ละนา คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า ดาราคืนเดียว
เสียงกรี๊ดดังกับน้องยูกิครับ สวัสดีครับบอสน้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ้อกันปีละเทืออรด
แมนค่ะ
ดีใจครับพี่น้องครับได้มาพอกับยูกิอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนั้นเราเป็น meeting แฟน
แมนค่ะ
นะครับมารอบนี้คือนะฮะจัดให้อีกหนึ่งครั้งสำหรับบรรยากาศที่พี่น้องอยากเบิงแบบหมอลำอีสาน
แมนค่ะ
รอบนี้ได้เบิงลำเลืองต่อกลอน มีความพิเศษแบบใดแน่เอาบอกสู่พี่น้องฟังจากหน่อย
มีความพิเศษที่ได้รับเกียรติจากพี่ๆศิลปิน ระเบียบวาทศิลป์เป็นเกียรติแห้งแล้วก็
ครับ
ซ้อมไปกับคนลุกไปเพราะว่าขนาดซ้อมยังขนาดนี้เอาพี่น้อง
ครับ
ไม่ spoil ดีกว่าเดี๋ยวต้องรอดูให้จบไลฟ์ละกัน
ว่า spoil จังน้อยก็ได้ดอก
จังน้อยบอกอ่ะ
จะบอกว่า
อยาก
เมื่อนี้ยูกิรับบทเป็นแบบว่าแบบนั้นละ
แบบ เอา แบบใหม่เลยอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เขียนเข้าข้างตัวเองมาก
ฮะ
เขียนหากินน้ำบดแห้ง
บอกเขาบอกซะพี่น้องเรื่องนี้เป็นตาสั่งตาสั่งที่สำคัญนะครับ อยากบอกว่าวันนี้ยูกิ เพิ่นสิมีผัวใหม่อีกได้พี่น้องมื้อนี้
นา
ในบทนี่เพิ่นบอกว่าผัวเก่ามันบ่ดี
น่า
หาผัวใหม่ดีกว่า แต่บ่รู้ผู้ใดสิเก่าผู้ใดสิใหม่ล่ะงานนี่
แต่ถ้าจะให้ดีทั้งเก่าทั้งใหม่อยู่ด้วยกันไปเลยอย่าตีกันนะลูก
<laughs> อันนี้เป็นบทบาทเรื่องราว
แมนค่ะ
ที่ว่าเขียนเองได้พี่น้องเขียนเองกำกับเอง
เขียนเข้าข้างตัวเองให้พระเอกทั้งหลายแหล่นี่มาหุ้มเจ้าของอยู่ผู้เดียว
<laughs> เพราะว่าเป็นคนสวย
ใช่
เดี๋ยวต้องรอติดตาม
แมน
ว่านิทานในเรื่องสิเข้มข้นแบบใด
ค่ะ
ยูกิจะร้ายแค่ไหนในเรื่อง พี่น้องเบิ้งแล้วแบบ จังสิ ต้องรอติดตามว่าจะร้ายแค่ไหนในเรื่องนะครับพ้อกันในช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนฟังพให้กับน้องยูกิอีกรอบครับ